ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน ทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะ และท่านที่ไม่อยากพลาดการรับชมนะ ขอให้กด subscribe กดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ หัวข้อวันนี้เราจะมาทำนายเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ random กันนะครับ ในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณรักเขาก็รักคุณ คุณและเขาต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกัน เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันนะครับ แบบ random พลังงานรวมนะครับ อ่า วันนี้ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับเช่นเคยนะ ใช้สองสำรับร่วมกันเพื่อเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ ย้ำว่าไม่ต้องเลือกกองไพ่ ผมใช้ไพ่สองสำรับในการเสริมพลังงานซึ่งกันและกัน double check พลังงานนะครับ ประมาณนี้ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ คนที่คุณรักเขาก็รักคุณ ทั้งคุณและเขาต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกันนะ ทำใจสบายๆนะครับ ระลึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ หรือจะทำใจให้สงบว่างๆก็ได้ตามอัธยาศัยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายทำนายให้คุณนะครับ ซึ่งผมจะทำนายไปตามเนื้อหาของไพ่ทาโร่สากลบวกกับประสบการณ์ของผมและความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The World มาเลยใบแรก นิมิตหมายอันดีของวันนี้ The World ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความบริบูรณ์เรียกว่า Happy Ending หรืออะไรก็แล้วแต่ The World นี่ตามความหมายตำราสากลเขาให้นิยามไว้อย่างกระชับนะ สั้นๆกระชับได้ใจความว่า complete คิดหวังสิ่งใดกระทำการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงสุด ไม่ว่าชีวิตคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้การงานการเงินความคาดหวังส่วนตัวใดๆ ถ้าคุณมีปัญหาคุณจะแก้ปัญหาได้ ถ้าคุณสบายดีคุณจะสบายยิ่งขึ้น และในความหมายของความสัมพันธ์ตามหัวข้อวันนี้นะถ้าคิดถึงคนที่คุณรักเขาก็รักคุณตามหัวข้อนี้ตรงตามหัวข้อเป๊ะ ใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์อันดีงามก็ได้เช่นกันนะครับ และมีโอกาสที่บางท่านนะ บางท่านมีความสัมพันธ์อยู่กับคนที่มีความแตกต่างกันต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมฐานะต่างกัน อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความแตกต่างกัน แต่เชื่อมั่นว่าจะเป็นความแตกต่างอย่างลงตัวนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะ ใบแรกมา The World ก็อุ่นใจละความ complete ความสมบูรณ์แบบ อืม สุดยอด มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ มาลุ้นพลังงานดีๆไปด้วยกัน ถ้าไพ่ออกมาดีเราก็ทำนายดีตามหน้าไพ่ แต่ถ้ามีใบไหนไม่ดีออกมาเราจะหาวิธีแก้ไขให้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะ โอ้โห ดียิ่งกว่าดี พูดไม่ทันขาดคำหกถ้วย Six of Cups คนกันเอง คนกันเอง คนที่รู้จักกันอยู่แล้ว หรือจะเป็นความสัมพันธ์ต่างวัยก็ได้เช่นกันนะ คนที่คุณรักเขารักคุณเช่นกันตามไพ่นี้ ความหวังดีซึ่งกันและกัน ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ความรู้สึกดีๆที่มีให้กันไม่ต้องสงสัยตรงตามหัวข้อไพ่ทาโร่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับ คนที่คุณรักเขาก็รักคุณเช่นกัน และคุณและเขาต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกันหกถ้วยแน่นอนที่สุดทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย รักษาเอาไว้ให้ดีคนคนนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกันอยู่ในสถานะใดก็แล้วแต่นะ จะเป็นเพื่อนเก่ากันกัลยาณมิตร หรือว่าแม้แต่จะคบคบกันอยู่ดูใจกันอยู่จีบจีบกันอยู่ยังไม่ได้เป็นอะไรกันก็แล้วแต่ และความสัมพันธ์ต่างวัยก็โดดเด่น คนคนนี้เป็นโชคดีของคุณเขาเป็นโชคดีของคุณคุณก็เป็นโชคดีของเขาต่างคนต่างรักกัน ไม่ว่าจะเผยใจแล้วหรือไม่ก็แล้วแต่ดีมากความสัมพันธ์นี้อ่า ไปต่อกันเลยนะครับ ทำใจสบายๆนะครับลุ้นไปด้วยกัน อ่าใบถัดไปจะได้อะไรมาลุ้นกัน โอ้ Judgment สุดยอดอาเทพประทานพรฟ้าประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดสรรให้ดลจิตดลใจให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นระหว่างเขาและคุณ ถ้าเขาและคุณกำลังคบหากันใหม่ๆรู้จักกันใหม่ๆนะบางคนรู้จักกันมานานแล้วแต่เพิ่งเปิดใจคบหากันหรือเห็นกันมานานแล้วแต่เพิ่งสารภาพความในใจกันอะไรแบบนี้มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาก้าวหน้าไปสู่การเป็นคนรักกันได้เลยนะหรือแม้แต่บางคนตกลงเริ่มคบหากันแล้วใบนี้ยังบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นถ้าคุณทำดีให้กันมาโดยตลอดคุณจะเป็นโชคดีของกันและกันอย่างแท้จริงโชคดีฟ้าประทานมาแล้วนี่ ไม่ธรรมดา เออ พลังงานดีเยี่ยมสามใบแรกก็ดีขนาดนี้เราก็คาดหวังว่าใบต่อๆไปก็จะดีเช่นกันนะครับมาลุ้นกันนะใบถัดไปจะบอกอะไรไพ่อยากบอกอะไร เขารักคุณคุณก็รักเขาแน่นอนประมาณนี้เชื่อมั่นอย่างนั้นสุดยอด Wheel of Fortune คุณและเขาต่างเป็นโชคดีของกันและกันคนที่คุณรักเขาก็รักคุณคุณและเขาเป็นโชคดีของกันและกัน Wheel of Fortune เป็นพรหมลิขิตเป็นคนที่เป็นคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรจัดความสัมพันธ์นี้มาให้เรียกว่าดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกับการดูดวงเรื่องความสัมพันธ์ มีทั้ง The World หกถ้วย Judgment Wheel of Fortune ออกมาคุณกับเขาเป็นคู่กันแน่ๆนะครับแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องการเป็นคู่กันแล้วจะต้องลงหลักปักฐานกันตอนไหนจะต้องแต่งงานเมื่อไหร่ไม่ต้องไปล็อกสเปคไม่ต้องไปล็อกเวลาเอาเป็นว่าคุณกับเขาคบหากันไปด้วยความสบายใจเดี๋ยวสิ่งดีๆทยอยมาเองคุณกับเขามีโชคดีร่วมกันเป็นบุญวาสนาของกันและกันมีบุญสัมพันธ์กันมาแน่นอนเออ สบายใจได้ ถ้าความสัมพันธ์นี้เพิ่งเริ่มต้นไม่ต้องไปเร่งรัดเวลานะไม่ต้องเร่งรัดเวลาเดี๋ยวสิ่งดีๆทยอยมาเองขอให้เชื่อมั่นนะครับ ดวงดีแน่นอนเปิดมาดีขนาดนี้ อ่ามาดูใบต่อไปกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาตรงประเด็นแม่นยำนะครับอืม โอ้โห The High Priestess มีความต่างคนต่างหลงเสน่ห์กันมากมีความปลื้มซึ่งกันและกันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถ้าคุณและเขากำลังคบหากันเรียกว่าหลงกันหัวปักหัวปั๊มถ้าคุณกำลังเริ่มต้นความสัมพันธ์แปลว่าคุณและเขาต่างก็มีจริตมีความหลายๆอย่างตรงกันนะจริตตรงกันศีลเสมอกันมีนิสัยใจคอคล้ายๆกันมีเสน่ห์ดึงดูดบางอย่างที่ทำให้ต่างคนต่างหลงไหลซึ่งกันและกันเรียกว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมเป็นคู่ที่น่ารักราวกิ่งทองใบหยกประมาณนี้คุณมีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์คุณและเขาจะไม่เบื่อกันง่ายๆเรียกว่านับวันยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอแบบนี้เป็นไปได้มีอะไรให้ค้นหากันตลอดสิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆเออ น่ารักมากพลังงานวันนี้ มาดูกันต่อนะครับอืม หูเจ็ดถ้วย Seven of Cups อ่าใบนี้ความหมายที่หนึ่งที่ผมมองเห็นนะก็คือทั้งคุณและเขาต่างเป็นคนเจ้าเสน่ห์ต่างก็เคยมีตัวเลือกกันมาก่อนแล้วในที่สุดคุณก็ค้นพบว่าเขานี่แหละคือคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณและฝั่งเขาก็ค้นพบว่าคุณนี่แหละคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเช่นกันไม่ว่าที่ผ่านมาจะเคยมีตัวเลือกกันมากมายแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็ตกลงเลือกซึ่งกันและกันประมาณนี้นี่คือความหมายที่หนึ่งส่วนความหมายที่สองผมมองว่าคุณกับเขามีเป้าหมายร่วมกันหลายอย่างซึ่งกำลังจะพัฒนาร่วมกันไปกำลังร่วมกันสร้างชีวิตหรือเปล่าร่วมกันสร้างอนาคตหรือเปล่าบางคนเริ่มวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วสามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายชีวิตการงานการเงินบ้านรถทรัพย์สินจะมีลูกด้วยกันไหมหรือแม้แต่สัตว์เลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกับเขาคาดหวังไว้ร่วมกันจะค่อยๆทยอยมาสำเร็จตามฝันแน่นอนนะครับค่อยๆทำไปเออพลังงานดีๆวันนี้ หกใบแรกยังไม่มีไพ่เสียเลยมาดูกันต่อนะครับมาลุ้นกันนะครับ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตรงประเด็นนะครับโอเค โอ้โห ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตรงประเด็นพูดไม่ทันขาดคำยินดีล่วงหน้ายินดีด้วยวันนี้ The Sun ออกมาแล้ว The Sun ไม่ได้ออกบ่อยๆ The Sun ไพ่ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลพวกเรารู้ดีกันอยู่แล้วว่าถ้าใบนี้ออกมาคือสุขสมหวังทุกประการ The Sun ออกมารับไว้เลยนะครับวันนี้ถ้าคุณคิดหวังคิดอ่านการใดอยู่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากช่วงนี้ดวงเปิดฟ้าเปิด The Sun ออกมาความสว่างกระจ่างใสเรียกว่าหนทางโอ้โหเต็มไปด้วยความหวัง สิ่งที่เคยมืดมิดมืดมนมาในอดีตก็สว่างเจอทางสว่างพูดง่ายๆว่าชีวิตคุณเจอทางสว่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวการงานการเงินการดูแลครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือสิ่งใดก็แล้วแต่รวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ตามหัวข้อวันนี้คนที่คุณรักเขาก็รักคุณชัดๆ The Sun มาขนาดนี้และคุณและเขาต่างเป็นโชคดีของกันและกัน นี่ ไพ่ดีๆวันนี้ The Sun Wheel of Fortune uh, The World แค่สามใบนี้ก็สุดยอดดวงดีแล้วครับ รับไว้เลยนะ เออไพ่ดีออกมาจริงๆ ก็ต้องว่าไปตามหน้าไพ่ดีก็ว่าดีสุดยอดของความดีงาม The Sun มาแล้วรับไว้เลยนะครับ ผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันนะครับ โอเคไปต่อ เออ The Sun มาสบายใจละ นับจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าไพ่อะไรจะออกมา ถือว่าดีทั้งนั้น เพราะว่า The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว อืม ต่อให้มีนะ สมมุตินะ สมมุติว่าถ้ามีไพ่เสียออกมา มันก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือทันเวลา แต่เรามาอธิษฐานร่วมกันขอให้ออกมาแต่ไพ่ดีๆนะครับ มาลุ้นกันนะ โอ้โห Devil โอ้ เอ็นดู พลังงานความรักความเสน่หาความใคร่อะไรก็แล้วแต่ความความสุขทางโลกนะ ใช้คำว่าความสุขทางโลกแล้วกันจะได้ไม่ดูติดเรทเกินไป คุณและเขาจะเสน่หากันมาก เออ เรียกว่าถ้าเป็นแฟนกันเมื่อไหร่นะ คบหากันเมื่อไหร่ ตัวติดกันหนึบ ไปไหนไปกัน เออ เดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมอะไรแบบนี้ อือหือ Devil มาขนาดนั้นเลยเชียวทีเดียวนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เรียกได้ว่านอกจากความสัมพันธ์ทางกายความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้ว ยังมีความอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญทางโลก คืออะไร ของกินของใช้เครื่องประดับบ้านรถเฟอร์นิเจอร์อะไรก็แล้วแต่คุณอยากได้อะไรที่เป็นทรัพย์สินทางโลกคุณจะได้ The Sun เมื่อกี้การันตี ความสำเร็จทั้งปวงอยู่ในมือ ตามมาด้วย Devil ชัดเจนมากว่าเป็นความสมบูรณ์ทางโลก แต่ก็ต้องระวังนิดนึงเมื่อ Devil ออกมานะ อันนี้เตือนตรงๆ เมื่อมีความอุดมสมบูรณ์แล้ว อย่าเผลอลุ่มหลงมัวเมาอ่าอย่าให้ความไอ้ Devil เนี่ยครอบคลุมเราได้ ถ้าเราควบคุมมันได้เราจะมีเสน่ห์มากมีความอิ่มหนำสำราญ แต่ถ้าเราเผลอลุ่มหลงมัวเมาให้ Devil ควบคุมเรา เราอาจจะตกเป็นทาสของกิเลสอะไรแบบนี้ถูกกิเลสครอบงำระวังนิดเดียว ใบนี้เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายแต่ผมทำนายดี เพราะมี The Sun นะทรัพย์สินทางโลกอุดมสมบูรณ์ความสัมพันธ์ทางกายที่สุดยอดแจ่มว้าวอุ้งแบบนี้เลยประมาณนี้ คุณและเขาจะลุ่มหลงกันมากๆ จะใช้คำว่าลุ่มหลงก็ดูตื่นเต้นไปหน่อยเรียกว่าคุณกับเขาจะรักกันมากก่อนแล้วกัน เออ ทั้งรักทั้งหลงเลยประมาณนี้นะ แล้วก็ ไปกันต่อนะครับ โห เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายคุณไม่ต้องกลัว Seven of Wands บ่งบอกถึงว่าเมื่อคุณกับเขามีความรักกันอาจจะต้องมีอุปสรรคบ้าง ถูกคนนินทาบ้าง ถูกคนวิพากษ์วิจารณ์บ้าง ไม่ต้องไปสนใจคนแวดล้อมนะครับนะความรักเป็นเรื่องของคนสองคนจริงอยู่ที่ว่าครอบครัวก็สำคัญเพื่อนก็สำคัญคนแวดล้อมสำคัญแต่ลึกๆแล้วเมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจร่วมกันก็อยู่ที่คุณสองคนนั่นเองถ้าคุณรักกันเหนียวแน่นหนึบไม่มีใครมาทำอันตรายคุณได้ไม่มีใครมาก่อกวนความสัมพันธ์นี้ได้และความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณกับเขามีโอกาสที่จะเติบโตไปด้วยกันแล้วมีภาระหน้าที่ที่เรียกว่าต้องรับผิดชอบมากขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้ตีความในทางที่ดีไว้ก่อนเพราะมี The Sun แล้วมี The World แล้วมี Wheel of Fortune แล้วโชคดีแน่นอน ต่อให้มีไพ่เหนื่อยๆขึ้นมาบ้าง มันก็เป็นความหมายที่เหนื่อยแล้วดี แน่นอนไม่มีใครจะสุขสบาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีภาระมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ แต่เหนื่อยแล้วดีเอาไหมล่ะ เออ รับไว้นะ แล้วก็ โอ้โห The Chariot ความก้าวหน้ามาเต็ม ความก้าวหน้ามาเต็มใบนี้ The Chariot ตัวแทนของคนราศีกรกฎก็ได้ แล้วก็เกี่ยวกับความเรียกว่าการพุ่งทะยานไปข้างหน้า คุณคาดหวังสิ่งใดอยากทำสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นธุระส่วนตัวของคุณหรือธุระที่คิดจะทำร่วมกันกับเขาหรือเธอคนนั้น มีโอกาสประสบความสำเร็จร่วมกันอย่างสูงนะครับ การเดินทางก็เด่น หากเป็นความสัมพันธ์ทางไกลที่ต้องเดินทางมาหากัน หรือแม้แต่อยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่ต้องเดินทางไปโน่นมานี่เพื่อทำงานทำกิจการใดๆ จะประสบความสำเร็จแน่นอนใบนี้โดดเด่นมาก การเดินทางโดดเด่นเป็นพิเศษ และยิ่งถ้าประกอบอาชีพที่ต้องเดินทางเป็นประจำนะ รวยเฮงปังรับรองได้ อย่าลืม The Sun วันนี้ ย้ำที่ The Sun The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว ไม่ว่าจะมีไพ่ใดออกมา ดวงดีแน่นอน เออ แล้วก็ สองไม้เท้าโอ้ Two of Wands ความก้าวหน้า ความคาดหวังได้ถึงอนาคตที่ดี หากคุณรอคอยสิ่งใดอยู่คุณจะได้ โชคดีกำลังมา หากลงทุนลงแรงทำสิ่งใดไว้ความสำเร็จกำลังมานะครับ ใบนี้ทำนายอีกอย่างได้ว่าเป็นความสำเร็จร่วมกันระหว่างเขาและคุณก็ได้ถ้าตกลงรักกันตกลงคบหากันแบบนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่วมกัน ได้เดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปทำงานร่วมกันอย่างสนุกสนาน ไม่ต้องไปคิดกังวลใดๆอีกแล้ว ขอให้ตั้งใจทำหน้าที่ให้ดี มีแต่ความสุขความสำเร็จรออยู่รับไว้เลยนะครับ โอเคไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ใบต่อไปจะเป็นอะไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตรงประเด็นนะครับ โอ้โหหนึ่งเหรียญรับไว้เลย โชคลาภมาแล้ว โชคใหญ่ เหรียญใหญ่จากฟากฟ้า ดูคุณดูตามภาพไพ่ทาโร่สื่อสารกันตามภาพตรงไปตรงมา ความหมายตามตำราสากลหนึ่งเหรียญนี่คือนะ Ace of Pentacles เนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ย โชคลาภโชคใหญ่ โชคครั้งใหญ่ โชคลาภนี่ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคเสมอไปนะ โอเคเสี่ยงโชคก็ได้ หรือจะเป็นโชคดีที่ได้จากการทำงานจากน้ำพักน้ำแรงก็ได้ หมายความว่าสิ่งที่คุณลงทุนไว้จะให้เรียกว่าผลิดอกออกผลอย่างงดงาม ผลตอบแทนคุ้มค่า แม้แต่การได้โชคจากเสน่หา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินได้มรดกอะไรแบบนี้ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโชคลาภก้อนใหญ่ มาจากทุกทิศทุกทางการเสี่ยงโชคการงานการเงินนะ การทำมาหากินด้วยตัวเองมรดกโชคลาภโดยเสน่หาผู้ใหญ่ให้พ่อแม่ให้ญาติพี่น้องให้ได้หมดทุกอย่าง อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโชคลาภมาแล้วรับไว้เลยนะครับ ประมาณนี้อ้ออีกอย่างหนึ่งตีความด้านความสัมพันธ์ก็ได้ทำนายว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงก็ได้เช่นกันนะเออไพ่หนึ่งใบมีความหมายหลากหลายนะครับ ดีแน่นอน ยังไงก็แล้วแต่ อย่าลืม The Sun The Sun ครอบคลุมไว้แล้ว ไปกันต่อนะครับ โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้นตื่นเต้นไปด้วย เพราะผมก็รับพลังงานด้วยกันกับคุณเนี่ยแหละเออโชคดีไปด้วยกันนะครับ เราจะมาโชคดีไปด้วยกัน โอ้โหหนึ่งดาบสุดยอด Ace of Swords ปกติไพ่ดาบเป็นตัวแทนของไพ่อุปสรรค แต่หนึ่งดาบเป็นข้อยกเว้นหนึ่งดาบคือความตั้งใจจริงมุ่งมั่น ความมีใจที่ทุ่มเทเกินร้อยแบบนี้ ตั้งใจสิ่งใดสำเร็จแน่นอน ขอให้ตั้งใจจริงคิดแล้วทำจริง ๆ แบบนี้คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน โอเค ไปกันต่อ พลังงานดีมากวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยอ่า นี่ ไม่มีไพ่เสียเลยดีว่าดี อาราชินีเหรียญ Queen of Pentacles รวยกว่านี้ณวันนี้เวลานี้ไม่มีอีกแล้ว วันนี้มีทั้ง The World The Sun Wheel of Fortune และไพ่ดีๆ หลากหลาย และตามมาด้วยราชินีเหรียญ Queen of Pentacles มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอน ทำนายตามตำราสากลนะครับ ตรงไปตรงมาราชินีเหรียญตัวแทนของอภิมหาเศรษฐี ในพลังงานรวมนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูได้หมด คุณจะฐานะดีขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าคุณเคยลำบากเคยมีปัญหาการเงิน คุณจะมีทางออกพบวิธีคลี่คลายได้นะ ลืมตาอ้าปากได้ ถ้าคุณฐานะดีปานกลาง คุณจะฐานะดียิ่งขึ้น ถ้าคุณฐานะดีมากอยู่แล้วจะรวยยิ่งขึ้นไปอีก หรือทำนายอีกอย่างว่าได้คู่รวยก็เป็นไปได้นะครับ คุณผู้หญิงคุณจะมีฐานะหน้าตาทางสังคมและการเงินที่ดีขึ้นตรงตัว ส่วนคุณผู้ชายมีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนมาก นารีอุปถัมภ์ไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงไม่ใช่นะ นารีอุปถัมภ์แปลว่าคุณจะได้รับความโชคดีจากสุภาพสตรี ได้คู่รวยได้คู่ฐานะดี หรือได้เจ้านายผู้หญิงที่ดีอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันหลากหลายมากเอาเป็นว่าสุภาพสตรีให้โชคนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครกันแล้วแต่รับไว้เลยนะ สุดยอดบอกแล้ววันนี้ เริ่มต้นดีก็ไปได้ดี คุณผู้ชมทำใจให้เบิกบานเข้าไว้ ก็มีโอกาสรับความโชคดีร่วมกันเช่นกันนะครับ ประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะ โอเค ขอให้ไพ่ออกมาอย่างตรงประเด็นแม่นยำนะครับ โอ้ยไม่ต้องกลัว อาเก้าไม้เท้าออกมาใบนี้อาจจะดูเหนื่อยสักหน่อย Nine of Wands อาจจะเรียกว่าอุปสรรคได้ไม่เต็มปากนัก เพราะบางทีเป็นความเหนื่อยยากจากการทำงาน ท่านที่เป็นนักธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการต้องควบคุมคนเยอะๆ ลงทุนไปเยอะแล้วอะไรแบบนี้นะขยับขยายสาขาหลายที่บางท่านทำงานอิสระ หรือต้องเดินทางบ่อยเหนื่อยแสนเหนื่อย หรือทนทำงานประจำก็แล้วแต่ที่มีภาระมากมายขอให้เชื่อมั่นว่าคุณมาถูกทาง ความเหนื่อยนี้จะนำพาโชคดีมาให้คุณได้รับผลกำไรงามได้รับผลตอบแทนที่ดีอย่าลืมวันนี้ยังยังคงย้ำว่ามี The Sun หนึ่งเหรียญ เงินมาหือมาขนาดนี้ คุณจะไปกลัวก้าวไม้เท้าทำไม ก้าวไม้เท้านี่เหนื่อย เราทุกคนล้วนเหนื่อยมากบ้างน้อยบ้าง แต่ผลตอบแทนดีเลิศรับไว้เลยนะ คุณไม่ต้องกลัว ผมบอกแล้วว่าพลังงานเราจะต้องดูไพ่แต่ละใบประกอบร่วมกัน อย่าไปดูใบใดใบหนึ่งเท่านั้นประมาณนี้ ไพ่แวดล้อมดีวันนี้ยังไม่มีไพ่เสียเลยก้าวไม้เท้าก็ไม่ใช่ไพ่เสีย เขาแค่มาบอกว่าคุณอาจจะมีภาระเยอะหน่อย แต่ไพ่แวดล้อมบอกว่าคุณจะได้ดีประสบความสำเร็จในที่สุดรับไว้นะครับ โอเคไปกันต่อ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห เข้มข้นจริงๆ รวย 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 รับไว้เลย รวยเฮงปัง สิบ เหรียญ Ten of Pentacles ความหมายตรงตัวตามตำราสากล สิบ เหรียญคือไพ่การเงินที่ดีมากๆนะครับนะ ไพ่มหาเศรษฐีคิดอ่านการใดมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เงินมาจากทุกทิศทุกทาง จากการทำงานก็ได้ จากโชคลาภก็ได้ หรือแม้จะได้รับมาโดยเสน่หาก็ได้เช่นกัน แต่สิบเหรียญนี่การงานก็จะเด่น งานที่ให้ผลกำไรดี ผลตอบแทนที่ดี และตีความอีกอย่างเหรียญไม่ได้แปลว่าเฉพาะการเงินนะ วันนี้เราดูหัวข้อความสัมพันธ์กัน คนที่คุณรักเขาก็รักคุณ สิบเหรียญนี่ก็ตรงตัว สิบเหรียญคือความสัมพันธ์ที่สำเร็จนะ ได้ร่วมเรียงเคียงหมอนประสบความสำเร็จรักใคร่กันดี มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานไม่ธรรมดา มีโอกาสครองคู่สูงมากรับไว้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปิดสำรับที่สองต่อกันนะครับ ให้ไพ่สำรับที่สองขยายความนะ ทำการ double check double พลังงานดูกันซิว่าวันนี้จะมีไพ่ที่ออกมาเป็นพลังงาน double ทวีคูณหรือไม่ ขอให้ไพ่สำรับที่สองขยายความนะครับ ขอให้พลังงานออกมาอย่างแม่นยำนะครับ โอ้สามไม้เท้า ต่อเนื่องจากเมื่อกี้ ตอนเมื่อกี้เรามีสองไม้เท้า สองไม้เท้า สามไม้เท้าคู่กันออกมา ความคาดหวังสิ่งใดๆอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ การรอคอยผลผลิต รอคอยผลตอบแทนใดๆ คุณจะได้ คุณจะได้ และถ้าคาดหวังสิ่งที่มาจากต่างประเทศ ก็ยิ่งเด่น การติดต่อต่างประเทศ การสื่อสารก็เด่นรับไว้เลยนะครับ ประสบความสำเร็จแน่นอน และยังคงย้ำว่าอย่าลืมว่าวันนี้มี The Sun อ่า สบายใจได้เลย ไม่ว่าใบถัดๆมาจากนี้จะมีอะไรออกมา The Sun ครอบคลุมไว้หมดแล้ว <laughs> ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะครับ อืม โห แม่นยำแน่นอน สามถ้วย Three of Cups ไพ่แห่งความเฉลิมฉลองผู้คนชัยโยโห่ร้องยินดีชูถ้วยขนาดนี้ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ยินดีแน่นอน ความยินดีเกิดขึ้น ใบนี้ทำนายได้หลักๆเลยนะ อย่างแรกนะ คุณกับเขาคนที่คุณรักคนที่เขาก็รักคุณจะมีความยินดีร่วมกัน มีโอกาสสมหวังในความรักสูงมาก หรืออีกความหมายหนึ่ง คนที่ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใคร คนที่มองหาความรักอยู่ คุณมีโอกาสเจอความรักดีๆ จากงานมงคลงานเฉลิมฉลองรับไว้เลยนะครับ โอ้โห ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววันนี้พลังงานแสนดีดีมากๆ ดีก็ต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับ เน้นความหมายตามตำราสากลบวกกับประสบการณ์ของผมนะและความเชื่อส่วนบุคคล ทุกอย่างมาหลอมรวมกัน เป็นเนื้อหาดีๆ ให้คุณได้รับชมรับฟังกัน เออโหสี่ดาบ คุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบ สี่ดาบนี้คล้ายๆจะเป็นอุปสรรคแต่ก็ไม่เชิง ใบนี้สี่ดาบหมายความว่าพักผ่อนบ้างนะ เออ หาเวลาเงียบๆสงบอยู่กับตัวเองบ้างนะ ประมาณนี้ เพราะว่าบางทีคนเราเวลาโชคดีมากๆ มีความสุขมากๆ บางทีมันก็ฟุ้งนะ อันนี้ให้เกร็ดไว้นิดนึง บางทีเราจริงๆนะ คนเราแม้จะมีความสุขมากแค่ไหน แต่บางทีใจมันก็แอบกังวล กังวลว่าอะไร กังวลว่าความสุขนี้จะอยู่กับฉันได้นานแค่ไหน เออ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะ ความสุขนี้จะอยู่กับฉันได้นานแค่ไหน จะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาไหม บางทีเรากังวลล่วงหน้า ไม่ต้องกังวล หาเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเองพักผ่อนทบทวนตัวเองหรือปล่อยจอยปล่อยสบายๆ relax บ้างก็ได้แบบนี้คือความหมายของสี่ดาบคุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบสบาย มี The Sun แล้วมี Wheel of Fortune มี The World ไพ่ดีล้วนวันนี้คุณไม่ต้องกลัวไพ่สี่ดาบ ไปกันต่อนะครับมาลุ้นกัน พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆวันนี้เออ โอ้ราชาดาบ King of Swords คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีที่สูงขึ้นถ้าใครที่มาสายปฏิบัติธรรมสายทำบุญนะขอให้ทำต่อไปอย่าได้ลดละ คุณมีวาสนาบารมีสูงขึ้นโดยลำดับคิดอะไรได้สิ่งนั้นสมหวังมีโอกาสสมหวังสูงมากนะครับพอบารมีสูงขึ้นจิตเราจะเข้มข้นเข้มแข็งอยากได้อะไรมักจะได้สมหวังรับไว้เลย แล้วก็ ไปกันต่อเลยนะครับ โอ้โห Wheel of Fortune Double Check Double พลังงานทวีคูณสองเท่าวันนี้ Wheel of Fortune สองใบไม่ธรรมดาไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆคุณโชคดีสองเท่าแล้ววันนี้อาจจะมากกว่าสองเท่าด้วยที่บอกว่าสองเท่านี่คือพูดให้เข้าใจง่ายๆให้เห็นภาพตามง่ายๆแต่ความโชคดีจริงๆอาจจะมาสองเท่าสิบเท่าร้อยเท่าพันทวีเป็นไปได้รับไว้เลยนะครับ Wheel of Fortune สองใบออกมาเห็นเห็นวันนี้เปิดกันเห็นเห็นโชคดีทวีคูณมาแล้วรับไว้เลยผมรับด้วยคนนะโชคดีไปด้วยกันนะครับโอเคดีงามไปกันต่อสุดยอดสุดยอดไม่ธรรมดาวันนี้ขออีกสักใบนะครับก่อนจะสรุปกันวันนี้นะครับพลังงานดีมากขนาดนี้ไม่ต้องเปิดเพิ่มเยอะละ มา ขออีกสักใบนะครับ ขอเด็ดๆแจ่มๆเลยนะอธิษฐานร่วมกันนะครับขอให้มีความโชคดีเกิดขึ้นอย่างสูงสุดลุ้นลุ้นเอ้ย โอ้โห The World เอ้ย The World The World ตื่นเต้นแทนตื่นเต้นด้วยผมรับด้วยความโชคดีมาแล้วพลังงาน double ทวีคูณสองเท่าวันนี้ ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ วันนี้เราได้ The World สองใบสุดยอดรับพลังงานดีนี้ไว้ร่วมกันเลยนะ The World ออกมาสองใบพลังงานทวีคูณอ่าเป็นสิบเท่าร้อยเท่าพันทวีโชคดีมากๆ The World สองใบอืม Wheel of Fortune สองใบ ไม่ธรรมดาวันนี้นะ The World สองใบ Wheel of Fortune สองใบและมี The Sun ดีกว่านี้นะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วรับไว้เลยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ